5 ราศีดวงดีทิ้งทวนก่อนสิ้นปี การเงินพุ่งแรงสุด โชคลาภหล่นทับ แถมรักชื่นมื่น ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 5 ราศีดวงรุ่งพุ่งแรง ช่วง 2 เดือนสุดท้ายของปี การเงินหลั่งไหล เตรียมรับโชคก้อนโต ความรักราบรื่น การงานก็เป็นใจ โดยเฉพาะเหล่านักธุรกิจ ได้แก่ ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ชาวราศีพิจิกจะดวงดีทั้งเรื่องเงิน เรื่องงาน ความรัก ในส่วนของเรื่องงานจะมีผู้ใหญ่เมตตาได้รับความช่วยเหลือ ได้ปรับเปลี่ยนโยกย้ายตามที่ขอ เจอหุ้นส่วนธุรกิจที่ดี เรื่องคู่โค้งสุดท้ายอาจมีเพื่อนพ่อสื่อแม่สื่อแนะนำ เรื่องความรักหรือโอกาสเริ่มต้นสิ่งใหม่ ราศีพิจิกดีมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว เน้นรายได้ การเงิน ได้เงินก้อน มีงานใหญ่ โชคลาภก็ดี เป็นราศีเฮงที่สุดในช่วงโค้งสุดท้ายปีมังกรเลยก็ว่าได้ ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน ชาวราศีตุลสิ้นปีนี้ดวงเด่นที่สุดในเรื่องเงิน เป็นช่วงที่เงินทองมากองที่ราศีตุลจากทั้ง 5 ราศี ถ้าพิจารณาจากเรื่องเงินอย่างเดียว ชาวราศีตุลเป็นเบอร์หนึ่ง ธุรกิจกำไรดี คนไม่ได้ทำธุรกิจก็ได้เงินทองจากส่วนอื่นๆ ทั้งทรัพย์สิน ทั้งเพชร ทั้งแหวน ช่วงสิ้นปีก็เหนื่อย แต่เป็นการเหนื่อยที่ได้ผลตอบแทนเยอะ ความรักจะเร็ว เจอแล้วเป็นแฟนทันที ส่วนคนมีคู่มีการเร่งรัดบางอย่างในความสัมพันธ์ ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายน ชาวราศีมีนที่ผ่านมาเจ้าภาพพระราหูทั้งปี แต่จะออกในปีหน้า สำหรับข่าวดีโค้งสุดท้ายคือ พระราหูเบาลง ทุกอย่างคลี่คลาย ผลบวกของราหู โชคลาภจากทางไกล ต่างประเทศ หรืองานที่ต้องอาศัยการเดินทาง อาชีพที่ต้องเดินทางติดต่อมาเยอะ ยิ่งเดินทางไกล ยิ่งมีข่าวดีเรื่องงาน ส่วนความรักจะเจอคนที่ใช่ เจอเนื้อคู่ ราศีธนู ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคม ชาวราศีธนูในช่วง 2 เดือนสุดท้ายเหมาะกับการเปิดตัว การเริ่มต้นราบรื่น มีตัวช่วยที่ดีเข้ามา เรื่องธุรกิจจะมีสินค้าใหม่ๆมาขาย จะมีข่าวดี พวกสุขภาพ อาหารเสริม ดูแลตัวเอง เทรนธุรกิจเหล่านี้จะดี ราศีกุมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคม ชาวราศีกุม ดาวเสาร์เข้าตั้งแต่ปีที่แล้ว ข่าวดีคือ ปีหน้าจะออกแล้ว และในอีก2 เดือนนี้ เรื่องที่มาแรงคือโชคลาภ โชคจากการลงทุนที่มีความเสี่ยงทั้งหลาย ทุกโศกโรคภัย เคราะห์เวรกรรมทั้งหลายที่เคยเกิดขึ้นปีนี้ทั้ง 10 เดือน เมื่อเข้าเดือนพฤศจิกายนจะเบาบางลง ความรักเริ่มต้น จีบติด โค้งสุดท้าย ดวงดาวดีมีตัวช่วย จะจบปีมังกรอย่างสวยหรู หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ